สวัสดีครับ และนี่คือการจัดอันดับ สิบ เกมมือถือประจำสัปดาห์นี้จะมีเกมอะไรมันๆ สนุกสนุกภาพสวยกราฟิกจัดเต็มที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมนั้น จะต้องมองหาเครื่องใหม่กันเลยทีเดียว จะเป็นเกมอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลยวู้ Oceanhorn ทู สำหรับเกมตัวนี้เนี่ยใครที่เป็นชาว iOS เนี่ยก็น่าจะเคยได้เล่นกันไปแล้วนะ แต่ว่าใครที่เป็นชาวดอยนะครับ ติดดอยอยู่ก็ยังไม่ได้เล่นใช่ไหมสำหรับเกมนี้เนี่ยเขากำลังจะเปิดให้เร็วๆนี้นะครับ มีข่าวมาแล้วว่าภายในประมาณเอ่อเดือนหน้าหรือไม่ก็ประมาณกลางๆเดือนนี้นะครับ ก็ติดตามกันได้เลย เดี๋ยวลงทะเบียนกันไว้ก่อนนะครับ เกมเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็จะนำมารีวิวนะ เป็นเกมที่ภาพสวยครับ เนื้อเรื่องดีแล้วก็มีการถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้ดีมากเลย โดยเฉพาะกราฟิกครับ สวยมากๆเลย แต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งครับ คือเราจะต้องมีมือถือที่แรงๆ เพื่อที่จะรองรับกราฟิกระดับนี้นะ ส่วนไอเทมภายในเกมเนี่ยก็มีหลากหลายอาวุธให้เราเลือกใช้กันด้วยนะ แต่หลักๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นดาบ แล้วก็จะมีแบบพวกอาวุธที่เราใช้โจมตีในระยะไกล เพื่อที่เอาไว้แบบสมมุติว่าเราต้องการล่อศัตรูใช่ไหมครับ เราก็ยิงหลอกล่ออะไรอย่างนี้ แล้วก็ให้เพื่อนสาวนะครับของเราเนี่ยทำการโจมตี แล้วก็มีรถด้วยนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่เราสามารถขับโฉบเฉี่ยวแบบดู cool สุดๆไปเลยใช่ไหม แล้วก็ภายในเมืองเนี่ยเราก็สามารถเดินสำรวจนะครับ เพื่อไปรับภารกิจต่างๆได้ โดยรวมแล้วนะครับ ตัวเกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบเกมนี้นะ ก็ลงทะเบียนไว้ได้เลย ส่วน iOS เนี่ยเปิดให้บริการแล้วนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะ ใครที่เป็นน้องดอยนี่รอหน่อยนะครับผม เกมนี้น่าเล่นมากๆเลยใช่ไหมเนาะ ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะ Tisty Unknown Origin เมื่อเราตกมาดวงดาวแห่งหนึ่ง ซึ่งผมก็ตัด cutscene ไปเนาะ มันยาวนิดนึง ในฉากเนี่ยก็คือเราต้องต่อสู้กับเจ้าอสุรกายนะครับ ที่อยู่บนดาวดวงนี้ ภาพเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆครับ จนเครื่องกระตุก ไม่สวยได้ไง นี่คือเกมระดับคอนโซลเลยนะ แบบโหภาพแบบแม่งสวยมากๆอ่ะ เคยดู title ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องใครไม่แรงนะครับ ผมบอกเลยครับว่าแซงใครไม่ได้แน่นอน เพราะว่าอาจจะทำให้เครื่องเราเนี่ยระเบิดได้เลยนะ อันนี้ล้อเล่นล้อเล่น ก็เปิดมานะครับ เราก็สามารถที่จะบังคับปืน แล้วก็บังคับตัวละครของเรา ซึ่งก็จะมีปืนต่างๆเนี่ยที่เอาไว้ใช้ฆ่าพวกเอเลี่ยนต่างๆที่อยู่บนดวงดาวแห่งนี้ เราจะต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดนะครับ ภายในดวงดาวแห่งนี้ ซึ่งจะมีเอเลี่ยนเนี่ยมาเรื่อยๆนะ เราก็ต้องเตรียมให้พร้อม แต่ว่าปัญหาคือเครื่องเรากระตุกเนี่ยแหละ โอ้โห มันแบบจบกันเลยทีเดียวถูกไหม เออ แล้วก็จะมีภารกิจหลักนะครับ ที่เราสามารถที่จะทำได้ แต่ว่าโอ้โห ถ้าเกิดเครื่องมันไม่แรงเนี่ย มันก็แบบรู้สึกหงุดหงิดใช่ไหมเวลาเล่นเล่นอยู่ อันนี้ผมก็จะเดินสำรวจดาวให้ดูนะ เหมือนกับไตเติ้ลนะครับ ที่เขาให้เราดูเนี่ยว่า โอ้โห ฉากแต่ละอย่างนี่คือสวยจัดๆเลยนะ แต่ว่าปัญหาคืออะไร คือเครื่องเราเนี่ย ถ้าไม่แรงพอมันก็ไปไหนไม่ได้นะ เนี่ยครับ มันก็จะมีต้นไม้ที่ติดพิษด้วย ซึ่งพอเราเข้าไปใกล้ๆครับ มันก็จะปล่อยละอองซึ่งมันจะดึงดูดเจ้าพวกนกที่เป็นเอเลี่ยนจากดวงดาวแห่งนี้เนี่ย เราก็ต้องทำการเล็งและยิง ซึ่งเราก็จะมีอาวุธปืนอยู่ครับ เป็นปืนเลเซอร์ที่ไฮเทคนะครับ ใช้ในการฆ่าศัตรูนั่นเอง คือต้องบอกว่าเกมนี้ภาพสวยมากๆครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยทรัพยากรของเครื่องครับ ที่จะต้องแรงพอๆกัน ไม่งั้นก็เล่นบ่ได้อะนะ โอ้โห ภาพสวยจัด มีค้างนิดนึงด้วย ก็สำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะ เปิดทดสอบแล้ว Bright Memory ภาคนี้นะครับ เขาได้มาเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ตัวเกมเนี่ยก็จะมีฉากที่เปลี่ยนไป ซึ่งตอนเปิดมาครั้งแรกนะครับ เราจะต้องต่อสู้กับเหล่าปีศาจนะครับ ที่จะบุกเข้ามาคอยโจมตีเรา แล้วก็มีหน้าที่อย่างเดียวคือยืนให้มันฟันไปเรื่อยๆครับ เอามาล้อเล่นนะ <laughs> เราก็ต้องหลบหลีกครับ ตอนตอนแรกนี้มันไม่รู้ติดอะไรครับ เดินไม่ไป เหมือนมันอยู่ดีๆ กูกันเข้ามาแล้วเราก็หลบไม่ได้ โดนมันนะครับ คือเราจะมี skill ต่างๆนะ ที่สามารถอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นดาบที่สามารถฟันแล้วปล่อยแสงเลเซอร์ หรือว่าจะเป็นพลังนะครับจากตัวชุดเกราะของเราเนี่ยที่ยกคนเนี่ยให้ลอยขึ้นได้นะครับ หรือว่าจะเป็นวิชาการพุ่งไปนะครับ แล้วก็ฟาดฟันนั่นเองนะ ก็มีหลายท่านะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะประยุกต์ใช้อย่างไรนะ และตัวเกมเนี่ยกินสเปคแบบโหดสุดๆเลยนะ ก็แนะนำว่าใครที่มีเครื่องระดับแบบ iPhone สิบเอ็ด หรือว่ามี Note สิบ อะไรงี้ เล่นสบายแน่นอนนะครับ เครื่องผม เอ ห้าสิบ เอง Ninja Creed ทรี ดี Sniper เบื่อไหมกับการถือ sniper เรามาถือธนูและยิงแบบ sniper กันดีกว่ากับ Ninja เฮ้ยยิงเข้าไหล่ โอ้โห ตายอย่างหล่อครับ เดินแม่งอย่างเท่เลยเป็นไงล่ะ สุดยอดไหมล่ะนินจาของเรา และเกมนี้เนี่ยภาพก็สวย และภารกิจในแต่ละอย่างเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันเรื่อยๆ อย่างเช่นเรายิงคนนี้ปุ๊บ แล้วเราก็ยังอยู่ในสถานที่เดียวกัน มันก็จะเดินต่อไปฆ่าเป้าหมายต่อไป โอ้โห ยิงผิดครับ ไปเข้าไข่เขาซะงั้นเลย ขอโทษนะ โอ้ยตายแล้วหนีหนีหนีเร็ว นินจาโหด แล้วเราก็จะมีแบบเป็นภารกิจต่อมานะครับ เรื่อยๆ มันก็อาจจะจะมีนกอินทรีที่คล้ายๆกับ Assassin's Creed ถ้าเกิดใครเคยดูนะ เอ้ยตายอย่างรอ โฟโบ สองพันแปดสิบเก้า เมื่อเราได้รับภารกิจสุดอันตรายที่ต้องเอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอดบนดาวอังคาร ก็คล้ายๆกับเกมพวก Doom อะไรอย่างงี้นะ ที่แบบว่าเป็นอสุรกายกลายพันธุ์ใช่ไหม แล้วเราเนี่ยก็ได้รับภารกิจเป็นหน่วยทหารเนี่ยเข้าไปเพื่อทำการตรวจสอบพื้นที่ และก็ทำการเคลียร์พื้นที่นั่นเอง เอามา เกมนี้เนี่ยมันจะเน้นความไวในการเล่น แล้วก็เป็นฉากเป็นตอนแบบสมมุติว่าเราเข้าไปหนึ่ง action หนึ่งใช่ไหม มันก็จะเป็นระบบ auto หมดเลยนะ เราก็สามารถที่จะไม่ต้องกดอะไรเลยก็ได้ ปล่อยไว้เฉยๆนะครับ มันก็ไปของมันเองเรื่อยๆ คือเอาง่ายๆเกมนี้เหมือนเราอารมณ์แบบเราเน้นการตอบคำถามมากกว่านะครับ การเอ่อเชื่อมภารกิจการแบบว่าดูเนื้อเรื่องเหมือนคล้ายๆกับเราดูหนังเรื่องหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็เล่นไปด้วยแบบมีอรรถรสร่วมกับภายในเกมประมาณนั้นเลยนะสำหรับเกมนี้เนี่ยใครอยากดาวน์โหลดนะครับ เพื่อไปตะลุยและเป็น Doom Slayer ก็จัดกันได้เลยนะครับ เป็น Doom Slayer เลยนะ โอ้แต่ไม่ใช่หรอก <laughs> ชูลาโด ผมวูชาโด นักรบชุดเกราะหนัก ต่อสู้เพื่อเกียรติยศและศักดิ์ศรี และนี่คือหอคอยที่ผมจะพิชิตมันให้ได้ นี่คือการเดินทางที่ยาวไกล เดินไปเรื่อยๆ ส่วนคนที่นั่งดูก็ต้องรอไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ โอ้โห นั่งรออยู่เลยครับพี่ มา มาฟันกันหน่อย และเมื่อเราพบกับนักรบ หน้าที่ของเรานั้นก็คือการกดนะครับ เหมือนการแท็บนั่นแหละ กดค้างนะ เพื่อทำการฟันนั่นเอง อ่า เขาก็จะสอนก่อนนะ ในการฟันแต่ละครั้งนะครับ ก็อยู่ที่จังหวะของเรานะครับว่าเราสามารถที่จะฟันศัตรูเนี่ยได้มากแค่ไหนครับ ถ้าเกิดเราฟันได้น้อยเนี่ย เราก็อาจจะถูกเขาฟันจนเราตายก่อน เปิดก่อนได้เปรียบชวบ คือทำไมคอมมันไม่ตอบโต้เลยเนี่ย <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่าด่านแรกๆก็ได้นะ เราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ คล้ายๆหอคอยเลยแบบ ขึ้นไปพิชิตเหล่านักรบที่เป็น เอ่อ วูชูโดแบบแข็งแกร่งอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่ามันใช้เวลาขึ้นอ่ะ กอนิดนึงแล้วกัน นี่ถึงละ นั่งรออีกแล้ว เจ้ากล้าเข้ามาท้าทายข้าหรือ ใช่แล้วครับ งั้นเจ้าต้องได้รับดาบ เอาเหอะรีบขึ้นมา โอ้โห กว่าจะเดินขึ้นมาได้รู้เปล่า ต้องเดินไกลถึง สามร้อย ลี้เลยนะ สำหรับเกมนี้เนี่ย เน้นที่จังหวะการฟันนะ แล้วก็อาวุธใหม่ๆที่เราจะได้มา เราก็เอามาอัปเกรดต่างๆ เราสามารถเก็บดวงวิญญาณได้ระหว่างทางที่เห็นลอยๆอยู่นั่นแหละ แกน Criminal ออนไลน์ ตัวเกมนี้นะครับจะเหมือนแนว จี ที เอ เลย แต่ว่าจะเป็นมุมมองแบบด้านบนนะ ก็คล้ายๆกับ จี ที เอ ภาคแรกๆเลยเนาะ ที่ให้อารมณ์ประมาณนี้เลย เออ มา ยิงกัน ส่วนภาพเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สวยในระดับหนึ่งเลย และเราก็จะรับภารกิจต่อไปนะ อ่ะ ไปขับรถกัน แต่บอกเลยว่ารถเนี่ยขับยากนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ เพราะว่าเราชนใครก็แล้วแต่นะครับ ตังจะร่วง มันคล้ายๆ จี ที เอ ภาคแรกๆเลยอะที่ชนปั๊บตังร่วงครับ เราก็แกล้งชน เอ๋ย ไม่ได้ตั้งใจนะ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับ มันบังคับยากจริง คือกดนิดเดียวมันก็ไปแล้วอะโอ้โห สุดยอด ไป ส่งภารกิจ มันก็จะมีภารกิจขึ้นมานะครับ เป็นวงๆอยู่ เราก็สามารถที่จะไปได้ แล้วก็จะมีลูกศรชี้ให้ด้วย ซึ่งทำให้เราสามารถไปได้ง่ายดายเลยนะ ก็จะมีอาวุธต่างๆให้เก็บนะครับ แล้วก็ภายในแมปเนี่ยก็จะมีร้านที่เปิดให้บริการอยู่อย่างร้านแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย เราก็สามารถที่จะเข้าไปนะ เพื่อทำการซื้อแล้วก็เติมพลัง หรือจะเป็นร้านปืน ร้านอาวุธต่างๆ ที่เราสามารถเลือกใช้กันได้ สำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบแนว ที เอ เนี่ยก็ไม่ควรพลาดกันเลย ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ไปเลย กินก่อนแป๊บนึง หิว <laughs> Torchlight Infinite แบบ MOBA Action อาร์ พี จี ตะลุยด่านภาพสวยกราฟิกแบบการ์ตูนคมชัดลึกแน่นอนนี่อาชีพแรกเลยนะครับก็คือปืนนั่นเอง คือเขาให้ดูถึง skill ปืนแล้วก็วิธีการใช้ต่างๆเนี่ยให้ดูว่าเฮ้ยให้เราอย่าเอาง่ายๆอ่ะแล้วอาชีพต่อมานะครับน่าจะเป็นจอมเวทผสมแบบเอ่อพวกม้องพวกอะไรอย่างงี้นะครับมันก็เหมือนกับผสมผสานนะอย่างอันนี้ก็จะเป็นนักดาบก็มี stand ด้วยครับเรียก stand ของข้าออกมานี่เกมนี้น่าจะเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะดูจากที่เขาเวลาเหมือนกับว่าตัดภาพมารวมกันเนี่ยก็รอดูกันอีกทีนึงนะครับว่าสามารถเล่นออนไลน์ได้หรือไม่ถ้าเกิดเล่นได้นี่บอกเลยครับว่าโคตรมันแน่นอนแล้วก็น่าจะมี พี วี พี กันด้วยน่าจะมีหลายโหมดแหละเนาะสำหรับเกมนี้ใครอยากเล่นก็ลงทะเบียนกันได้เลย ไปเลย Samurai Jack Battle ใครเคยฟังในการ์ตูน Network บ้างครับ Snack Jack Snack Jack Snack Jack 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 อะไรอย่างนี้ ก็มาแล้วนะครับเกมนี้ลงใน iOS เป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของ Android เนี่ยบอกเลยครับว่าอาจจะไม่ได้ลงนะครับเขาบอกว่าลงเฉพาะ iOS อย่างเดียวเรื่องภาพนี้ไม่ต้องสืบเลยนะครับอย่างคอนโซลเลยนะภาพสวยมากๆเลยสำหรับอาวุธเนี่ยก็มีให้เลือกหลากหลายเลยนะไม่ว่าจะเป็นการชิงปืนมายิงหรือว่าจะเป็นดาบที่เขาคู่ใจอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นดาบอยู่แล้วแหละเพราะว่า Snack Jack เขาเก่งเรื่องดาบเขาคือซามูไรนั่นเองในส่วนของบอสเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยนะครับมันชื่ออะไรนะไม่แน่ใจไอตัวยาวๆมีน้องๆคนไหนเนี่ยที่ดูเรื่องนี้อยู่ครับก็คอมเมนต์กันและยังไม่หมดเท่านี้นะครับในเรื่องของอาวุธเนี่ยก็มีความหลากหลายนะแล้วก็มีการเรียนวิชา skill ต่างๆบอกเลยครับว่าจัดเต็มมันอย่างแน่นอน ก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับก็ดาวน์โหลดกันได้เลยนะเฉพาะ iOS เท่านั้นเดี๋ยวผมจะไปถอยเครื่อง iOS แล้วเห็นเกมนี้ก็อยากเล่นเหมือนกันนะเนี่ยนี่แหละเจ้าบอสตัวนี้น่าจะคุ้นเคยกันอยู่นะฟันก็เท่าไหร่ก็ไม่ตายสักที เฮ้ย Dungeon and Evil ชื่อเกมเนี่ยก็ตรงตัวมากๆเลยนะเพราะว่าเกมตัวนี้เนี่ยเป็นเกมตะลุย dungeon แบบออนไลน์นั่นเองเราสามารถเข้าไปค้นหาทรัพยากรต่างๆภายใน dungeon แล้วก็หาอาวุธใหม่ๆ item ใหม่ๆซึ่งรูปแบบเกมเนี่ยก็อาจจะคล้ายๆกับเกมพวกเกม Diablo นะในส่วนของฮีโร่เนี่ยเราก็สามารถเลือกหลากหลายอาชีพได้ไม่ว่าจะเป็นนักดาบนักเวทนักธนูอะไรประมาณนี้เลยแต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็ชอบนักเวทมากที่สุดแล้วนะเพราะว่ามันมีพลังเวทในการปล่อยที่จะสู้แบบ monster มาเยอะๆเนี่ยรับรองทีเดียวหายหมดแน่นอนและเหล่าปีศาจพวกนี้เนี่ยก็ยังมีบอสอีกด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาบอสกันเลยดีกว่าคือบอสเกมนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะเห็นแล้วก็แบบอาจจะตกใจกันได้โอ้โหแบบอะไรเนี่ยสุดยอดขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้สำหรับใครนะครับที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยตอนนี้เขาเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดและคอมเมนต์กันด้วยนะครับ